โอ้จับสองมือเลยนะพูน โอ้เดี๋ยวก็หงายท้องอ่ะ เฮ้ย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 เอวลัดปัดด้วยเฮ้ย เฮ้ยเอวลัดปัดด้วยเอวลัดปัดยังไง เฮ้ย หอมแปลวหญ้ามาให้คำน้อยกินเร็ว แปลวหญ้าเอากล้วยมาป้อนไป
แต่เอากล้วย
เออแปลกล้วยมาเร็ว
กล้วยกล้วยกล้วย
นี่กล้วยของเรานะฮะ นี่ หยิบมาเลย
เหยียบอันนี้นะ
โอเค โอเค เอามาเลย ให้คำน้อยกินเร็วๆคำน้อยฟันจะหักแล้วเนี่ย ให้เลยให้เทียลูก เอาให้เลย เอาให้ช้าง เอาให้คำน้อยอีกให้อีก เอาให้อีก
ไม่ เอาอะ
ให้อีกให้หมดเลย
เฮ้ย คำน้อยจับตูด
หมดแล้วโอเค อร่อยไหมลูกเสียบอ
บินใส่คำน้อยบิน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 
โอ้โหเคี้ยวจับจับจับเลยอะ ลืมค่อยลืม อะไรข้าวหอม หอมแปลกล้วยมาอีกแล้วเหรอ ทำไมเก่งแท้ไม่กลัวคำน้อยเลยเฮ้ยเต้นเต้นหน่อยเฮ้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 ยเต้นหน่อยลูกเต้นหน่อยเร็วเต้นเร็วเต้นเฮ้ย ตืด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 ปาโถ นี่แต่ว่าสร้างเจ้าเนาะ เต้นลูกเต้นเร็วเฮ้ยเฮ้ยสับขาเร็วเฮ้ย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  คำน้อยไม่เต้นแล้ว ช้างใคร ช้างใคร ช้างหนู
หนูขี่ได้แล้ว
หนูขี่ได้แล้วเหรอไหนขี่ให้ดูดิ <laughs> ข้าวหอมต้องพิสูจน์ว่าข้าวหอมว่าช้างหนูหนูต้องขี่ได้
ใช่นะ
แล้วขี่ได้ไหม
ขี่ได้
ขี่ได้ตอนไหน
ขี่ได้
จักเมียนบ่เมียนดอกขี่ตัว
ขี้โม้
เอากล้วยให้คำน้อยเร็ว เอ้ช้างหนูจับงาโชว์ดิ จับงาโชว์ดิช้างหนู เออ ไหน นี่ต้องจับแบบนี้ได้เนี่ยจับได้แบบนี้ถึงจะใช่ช้างหนู
ใช่
โอ้จับสองมือเลยนะ พูน <laughs> โอ้เดี๋ยวก็หงายท้องอ่ะ <laughs> โอ้ย FC เอ้ย เบิดเท่านั้นแหละครับ ช้างเขาจริงๆนะฮะเราพิสูจน์แล้ว ลงทุนมากวันนี้รองเท้าก็ไม่ใส่นะฮะอยากมาหาคำน้อยมาก ได้ยินข่าวว่าฟันคำน้อยจะหักแล้ว แขวสิหักแล้ว แต่ว่าไม่เห็นหักสักทีอะ โอ้ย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  คำน้อย มา กินอ้อยก่อนคำน้อยลูก โอ้โห อ้าวกินเป็นบ่ล่ะ เขียวฮักใช่ละบ่นี่ ไป เฮ้ยออกมันจะโดนลำอ้อยออก
เอาควันหอม เบิ่งแน่มึงระวังแน่น่ะ
ครับตรงนี้ เฮ้ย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 เต้นเต้นเต้น เต้นหน่อยโยกหน่อย เฮ้ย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 เออ พิธีแต่ว่า ช้างเหยียบช้างเหยียบแล้ว เฮ้ย วันนี้เลิกโรงเรียนเร็วหน่อยนะฮะแม่ๆ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะมาปิดอ้อยให้ เต้นยืนตรงนี้แหละเต้นตรงนี้แหละเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคำน้อยฟันจะหักแล้ว ไปโอเคข้าวหอมปิดคลิปให้พ่อหน่อยยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ อ่ะฝากกด ให้ใคร อ่ะเต้นเต้นด้วยนะปิดคลิปนะเดี๋ยวรอเพลงก่อนรอเพลงก่อน เพลงยังไม่มาเลยข้าวหอมจะปิดคลิปแล้ว เพลงยังไม่มา เดี๋ยว อันนี้คือฝากช่องแล้วนะครับเดี๋ยวรอเต้นปิดคลิปก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เอวลัดปัดด้วยเฮ้ยเฮ้ยเอวลัดปัดด้วยเอวลัดปัดยังไง เฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ